ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสจนะคะนฤมลได้กล่าวต้อนรับคณะศึกษาดูงานในครั้งนี้ค่ะ ดังดังไหมคะ
ค่ะเรียนท่านนายกอบจ.จังหวัดนครพนมนะคะท่านรอง ท่านสจ.แล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนทุกๆท่านนะคะผู้มาเยือนแล้วก็สวัสดีท่านประมงท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันทุกๆท่าน ที่เป็นฝ่ายต้อนรับวันนี้แล้วก็ แม่บ้านพี่น้องประชาชนนะคะที่มา รับ อบจ.นครพนมวันนี้ดิฉันสจ.นฤมลโคตรสาขาเป็นสจ.เขต 11 อำเภอเมืองของเราจะมีทั้งหมดในจังหวัดอุดรธานีเนี่ย 42 เขตค่ะทีนี้อำเภอเมืองจะมี 11 เขตดิฉันอยู่เขตที่ 11 คือประกอบไปด้วยตำบลบ้านขาวตำบลนากว้างและตำบลเชียงยืนทีนี้ตำบลเชียงพินเนี่ย เพิ่งจะเข้ามาอยู่ในเขต 11 มี 2 หมู่บ้านก็คือบ้านหนองโอนและหนองหางตรงนี้ก็เป็นติ่งแต่ติ่งในหัวใจตรงนี้ <laughs> งบประมาณจะได้เยอะกว่าเพื่อนเลยตรงนี้นะคะจะมาบ่อยมากก่อนที่จะมาตรงนี้ก็คือเมื่อเช้าไปขออาสาเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนหนองโอนหนองหางมาเมื่อเช้าใส่อีกชุดหนึ่งทีนี้มาดูปลาก็เลยเปลี่ยนชุดหนึ่งก็ไม่คิดว่าจะได้มากล่าวต้อนรับอะไรเพิ่งจะทราบก่อนที่ท่านนายกจะลงมาประมาณ2 นาทีบอกว่าสจ.พูด <laughs> ค่ะก็มีความยินดีมากที่ได้มาเยี่ยมชมที่บ้านหนองโอนหนองหางเรานะคะคือ ในเรื่องของปลาเนี่ยอบจ.เราจะมีการนำมาปล่อยทุกๆปีแล้วก็ที่แหล่งน้ำของหนองโอนหนองหางเนี่ยจะถือว่าเป็นโมเดลในการศึกษาว่าทำอย่างไรปลาถึงได้โต มีวิธีการอะไรแบบไหนโดยทุนต้นทุนคือ0 บาทตรงนี้นะคะก็จะมีผู้เชี่ยวชาญมาเล่าให้ฟังก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะท่านนายกคะท่านนายกสวยมากนะคะ <laughs> เราส่วนมากเคยเห็นแต่นายกที่เป็นผู้ชายนะคะวันนี้มีความยินดีมากโชคดีมากที่ได้ต้อนรับนายกผู้หญิงมาเยือนที่บ้านเรานะคะค่ะเอาสั้นๆแค่นี้เนาะเข้าสู่การ พูดคุยทางในเรื่องว่าที่ไปที่มาของปลาว่าจะยังไงกับท่านประมงนะคะขอส่งไมค์ให้ท่านประมงต่อเลยค่ะสวัสดี
กราบขอบพระคุณนะคะท่านนฤมล โคตรสาขานะคะท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีอำเภอเมืองเขต 11 นะคะเดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับนักเรียน
เสียงหัวทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ เป็นนักเรียนชั้นอะไรกันบ้างคะเนี่ย
ป.3 ครับ
ป .3 ชั้นเดียวไม่ได้รวมกับชั้นอื่นนะคะ 3ชั้นเดียวเพราะว่าเห็นป .5 กับป .6 รวมกันมั้งใช่ไหมคะป .3 ล้วนๆกี่คนคะ
14 3 4
14 คนเอ้า
คือพวกข้างหน้านี่คือพวกเรียนได้
14
ข้างหลังนี่คือพวกที่เสริมไม่ได้
ข้างหลังนี่อยู่ต้องใกล้ชิดคุณครูใช่ไหมคะข้างหลัง
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรการเรียนรู้ทันกันได้ นะทำการบ้านเยอะๆก็จะได้วันนี้เรียนวิชาอะไรกันครับ
วิชาคณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์ไหนลองดูซิว่าอะไรเนี่ย6อะไรลองอ่านสิครับ
6:10 ขึ้นรถ
แล้วต่อไป
7:30
ทำอะไรอีก
เข้าชมสวน
เข้าชมสวนสัตว์ ต่อไปเวลาอะไรครับ พักรับประทานอาหารกลางวันน่าจะเป็นเวลาอะไร
12:10
โอ้โหถูกต้องแล้วเวลา 15:55 น.ทำอะไรครับ ทำอะไรดี เริ่มเรียนหรือยัง
ทาง
ฮะ ออกเดินทางอันนี้คือการไปอะไร ไปทัศนศึกษาใช่ไหมเก่งมากเลยข้างหน้าตอบชัดเจน วันนี้มาแวะเยี่ยม วันหน้าจะมาใหม่ นะครับ ลืมถามไปว่า ใครเล่นโทรศัพท์เป็นบ้างในนี้ ยกมือขึ้น
ผมเล่นไม่เป็น
เล่น
โทรศัพท์ผมพัง
เหรอครับคนนี้เล่นไม่เป็นเหรอในหัวหน้า
ไม่มีเน็ต
หัวหน้าเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นใช่ไหม ไหนใคร
แล้วก็ตัวภาพมีไฟตุ่ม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 
เป็นยูทูบเบอร์บ้างในนี้
เมื่อก่อน
มีพี่ป .5 เป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะพี่ป .5
ไอ้กล้อง
ใช่ใช่
ไอ้
พี่ก้อง
กล้อง
ตอนนี้เป็นศตวรรษที่ 21 อาชีพใหม่อีกอาชีพก็คือยูทูบเบอร์ใช่ไหมที่ดังๆใครอยากเป็นอะไรบ้างคะเนี่ย
เขาก็จะเป็นยูทูบเบอร์
เหรอ หัวหน้าอยากเป็นอะไรครับโตมายังไม่คิดเลยหนูอะลูก
มึงเลย ติ๊ก
อยากเป็นอะไรยังไม่ได้คิดเลยฮะยังไม่ได้คิดเลย
นี้
คิดเล่นๆก็ได้คิดเล่นๆเดี๋ยววันหน้าจะพา มาคลิปใหม่ตัวหนังสือสวยมากเลย รอบหน้าจะมาเยี่ยมใหม่วันนี้รีบๆนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับ
เรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีครับ
สวัสดีหัวหน้า ต้องขอขอบคุณครับ
นั่น
หัวหน้าพูดใหม่หัวหน้าพูดใหม่
เรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณครับคุณครู
ยินดีครับรอบหน้าจะมาเยี่ยมใหม่นะครับ จะหาอะไรสาระดีๆมาแวะ คุณครูสวัสดีค่ะเป็นลูกหลานที่นี่ใช่ไหม